แม่ค้าเสียปอคนไหนคะ เพราะกันในโลกออนไลน์ไปหาเอาตัว ในโลกออนไลน์กับทีมผู้จัดเด้เสียปออะ ไปหาเบิ่งเอาผู้จัดเสียปอ พิมพ์เบิ่งในบัตรฝาก รับรองเห็นแน่ นะคะ เห็นแน่นอน เสียปอ ไม่ใช่ใช่เสียปอแบบที่แบบเอาคิวนั่งคิวหนึ่งบ่ หรือว่าป่าช่วย ป่าช่วยมั้งเอาคิวนางเดือนมกราคิวหนึ่ง ใครที่โพสต์มีหมอลำสีเทาคะ ไอ้นั่นไอ้มันนั่งเป็นเหตุงานอยู่ในอันท็อปไลน์บอเป็นนักข่าวท็อปไลน์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่คนนั้นน่ะเขาไม่ชอบ วงผยบอยู่แล้ว คนนั้นน่ะเขาชอบ อิมาลี เขามักอิมาลีเขาเฮ็ดข่าวเขาก็เฮ็ดแต่กับอิมาลีนี่แหละ เพราะว่ามาลีก็เป็นเด็กค่ายนั้นไง เนาะ มีไผไปจอบลิเกบอกลุ่มปิดมีจักราน โอ้ยเดี๋ยวต้องดูเพจสบายดีเดี๋ยวเขาก็เอามาลงอะ เนาะ ให้ดูฟรีเผื่อจะได้เอากระแสคนดูมาชุบชีวิตใหม่ ประมาณนั้นล่ะ หมอลำสีเทามีจริงไหมมีจริง แต่ไม่ใช่ลูกชายแน่นอน บ่แม่น เอาอีลูกไส้เนี่ยเฮ็ดงานว่าซาน หมอลำสีเทา มันจะออกม่วงๆ จบ จบเด้อ จบเด้อ นั่นแหละ ที่นางเคยไปแสดงสมัยก่อนวิกแตกต้องขยายสังกะสี ตอนนี้วงตะจ้อยมาแรงแซงทุกโค้ง มันต้องอายและแค้นบ้างแหละ เอาแค้นอยู่แล้วค่ะ เหมือนแบบ นางเคยอยู่ในที่ตรงนั้นเอาจริงนะ สมัยก่อน ตอนที่บ้านเนี่ยมีผัว ก็ไม่ได้ว่าเขาจะตอมนางอะไรขนาดนั้นนะผู้จัดอะ นางก็ไม่ได้อยู่ในสายตาเขาอย่างขนาดนั้นเด้ แต่พอมามีผัวนั่นแหละ ก็เลยแบบ ผู้จัดเขาก็เห็นว่าอุ้ยคนเยอะคนเยอะคนดูเยอะเนาะเขาก็เลยเริ่มเอานางไปออก ใช่ไหม แต่พอบ่มีผัวปั๊บเห็นไหม เห็นว่าผู้จัดเขาบ่ค่อยเอา ช่วงปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ช่วยอยู่แต่ว่าเห็นไหมปีนี้เจ้าใหญ่เขาไม่เอาเลยเขาบ่เอาเลย บ่เอา ยอด1,400เพจผีไปแล้ว1,200ยอดมาตรฐาน <laughs> เมียนอยู่ หน้ารอกอมีไม่ถึง20หน้าไลฟ์1,400มากดไลค์ให้แล้วนะคะคนสวยขอบคุณค่ะแม่วารีค่ะ แต่เขาสั่งเร็วเนาะแม่เร็วทุกอย่าง ของตาจ้อยนี่ปีแรกกระท่อนกระแท่นมาก ปีแรกมันก็ไม่ได้ปัง แบบเหมือนปีนี้นะแต่ถามว่าปีแรกอะปังไหมฉันว่าไม่แย่นะเพราะงานก็มีเรื่อยๆ ปีแรกนี่งานมีเรื่อยๆเลย มีเรื่อย จนมาเปิดวงก็มีงานตลอดทั้งมีงานพรีเซนเตอร์ขายของคืองานน้อง เยอะ แล้วไหนจะ คาเฟ่บาร์ คือเขากับมีงานของเขาแบบเงินเข้าตลอดอะ จะว่าแบบ โอ๊ยถ้าฟอกนางฟอกได้เยอะกว่านี้อีกฉันว่า นั่งคนสิฟอกเงินเขาบอกมาลำบากขนาดนี้หรอกฉันบอกเลย เขาไม่ลำบากขนาดนี้หรอก ถ้าคนมันจะฟอกอะนะ ไปแอบดูงานกาชาดโคราชบ่มีหมองยืนมีแต่อันหมองปูสาดนอน <gasps> วันหลังเอาที่อะไรนะที่นอนอะไรท็อปเปอร์ใช่ไหม ท็อปเปอร์น่ะแบกใส่แล้วก็ไปปูสาดแล้วก็ที่นอนว่างโลด <laughs> เลิศ <laughs> เนาะ แค้นจนต้องลง รูปตอนตี 1เมื่อวาน คันนี้ หมอลำพันล้านนั่นบ่พอเสียงในหัวดังแบบนั้นค่ะ นี่ก็อ้าว ได้ข่าว สาวบั้งไฟไหมคะแม่บ่จ้า บ่ได้ไปใส่อยู่ได้ล่ะ มันแค้นใจจนสิอันตายพุ่นละ ที่เห็นตาจ้อยรุ่งเรืองขนาดนี้มันแทบไม่ได้แม้แต่ขี้เล็บตาจ้อยบ่ได้จ้าบ่ได้เลย ใช่งานตาจ้อยไม่ได้แผ่วนะตอนแรกไม่แผ่วนะ อาจจะไม่ได้มีหมอลำอะไรทุกวันแต่ว่า กลุ่มปิดกันเรื่อย ขันบ่มีหมอลำก็มากลุ่มปิด ขันบ่มีกลุ่มปิดก็ไปแบบ พรีเซนเตอร์ไลฟ์สดขายของจะนั่งทำงานตลอดบ่มีมือหยุดเด้ ขนาดมือหยุดนั่งกับมาไลฟ์สดขายของนั่น มีแต่หาเงิน หนูหมายถึงเวลาเขาพร้อมมาก ตาจ้อย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แมนจ้าคู่แข่งเนี่ยเขาพร้อมแต่ว่า ตาจ้อยนะก็ค่อยๆไปสั่นละ นางก็คือทำนางไม่ได้กดดันนางก็ทำไปเรื่อยๆนะ นั่นแหละ น้องเป็นคนทำอะไรสะอาดไม่ห่วงว่าเขาจะทำอะไรผิดไม่ห่วง ฉันบ่ห่วงเลย ถ้านางสิเฮ็ดฉันว่านางเฮ็ดโอ้ยนางเฮ็ด ไปแต่โดนเลยล่ะ กรรมคือการกระทำ นางเฮ็ดเจ้าของเองแม่นจ้ะนางเฮ็ดเจ้าของเอง ถ้าฟอกเงินคือสิกล้าไปพบตำรวจไซเบอร์เนาะคนกับคนคิดก็ได้ โอ้ยนั่นล่ะ ปีแรกงานอีเวนต์ขายของวันละ 2-4 งานเยอะมากใช่ปีแรกน่ะงาน อีเวนต์จะเยอะ กลุ่มปิดก็หลาย สมัยตะกี้เนาะสมัยตะกี้มันงานบ่ งานล่ำงานอย่างมันบ่ทันได้หลายกับที่กลุ่มปิดหลายแดงจะอาทิตย์ละเที่ยแบ่งซั่นน่ะ สมัยแรกๆก็กลุ่มปิดตลอดเด้ สมัยตะกี้นั่นเนาะแม่นบ่ล่ะ บัดนี้พอมีเริ่มมีอัน ร้องเพลงเริ่มมี ขายของงานออกอีเวนต์ กลุ่มปิดมันก็น้อยลงน้อยลง จังซี่แหม เบิ่งตอนนี้ไปหยังตอนนี้อัน งานหมอลำหลายงานลำงานร้องเพลงหลายกลุ่มปิดก็บ่ได้เฮ็ด เห็นบ่ กลุ่มปิดก็ไม่ได้ทำ เดี๋ยวนี้กลุ่มปิดนี่คือ ซื้อไปดูเขาอยู่หน้าเวทีแต่ว่าเป็นละครเวทีไม่มี เลย <laughs> คิดถึงนะคิดถึงละครเวทีนะ ที่มันทำให้มีกระแสเพราะว่า ตอนนี้น้องดังมากและมีคุยกับเพื่อนหญิง มันก็พยายามนั่นแหละ แกเคยบอกว่าถ้าเงินไม่เข้าบัญชีแกนอนไม่หลับ ต้องลุกมาทำงาน นั่งจะเป็นฟีลแบบตอนนี้มีแรงหาให้ได้แบบหลายๆ จังเสียนะ ปีแรกมันเป็นช่วงวงหมอลำปิดฤดู เลยทำละครเวทีเยอะ ใช่มันนั่งออกมากอะประมาณ มีนาเนาะมีนาน่ะนางออกมา มีนานางออกมาก็เลยเป็น มันก็คาบเกี่ยวช่วงที่เขากำลังจะปิดฤดูพูดง่ายๆกำลังสิปิดฤดู ก็เลยเป็นละครเวทีซะส่วนหลายแล้วก็มีงานคอนเสิร์ตก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้มีแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากจะเป็นพวกสินค้า ซะเยอะ เพจที่ว่าฟอกเงินเขาเป็นพันธมิตรกับสีม่วงนะผอ.ก็เป็นตัว ก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเขาบอกว่าเขารอหลักฐานอยู่เขาจะเปิดแล้วจะเป็นข่าวใหญ่ก็เอาหลักฐานมา พวกสู้ก็เอาหลักฐานมาสนั่นแหละ มาลีนางคงคิดตลอดว่าผัวเก่าเด่นดังกว่าตัวเองตลอดแถมคนรักเอ็นดูเยอะกว่าตัวเอง พูดง่ายๆตั้งแต่อยู่กับผัวเก่าผัวเก่าก็เด่นกว่านางทุกอย่าง ยิ่งเลิกกันยิ่งเห็นชัดผัวเก่าเก่งกว่านางทุกอย่างถูกต้อง ผัวเก่าเก่งกว่านางสุยางเด่นกว่านางมาอยู่กับนางนี่ผัวเก่าเด่นกว่าตลอดตั้งแต่ย่างเข้ามาในบ้านนางโลด ทำคอนเทนต์ผัวเก่าเด่น เฮ็ดเอียงกับสร้างขึ้นเวทีผัวเก่าเด่นกว่า ฉันบอกอีหลีซะ คนหลายๆเขาไปย้อนหยังเพราะเป็น FC ผัวนะคะฉันบอกเลย เอาตาจ้อยไม่ลงหรอกนางอยู่เป็นพอ เอามาลงดอก นางแพมเพิร์ดมันจะตกต่ำลงไปอยู่ที่คนจ้าง หลักแสน จะเหลืออยู่หลักหมื่นตาจ้อยจะสู่หลักล้านใช่ ห่วงแค่สุขภาพน้องแหละค่ะวันนี้ร้องเพลงเสียงไม่มีแต่ใจสู้มากเพื่อคนดูหน้าเวทีใช่ น้องอัดยาไป เลี้ยตัวนั่งอยู่เลี้ยตัวนั่ง มันโยงใส่ มันโยงใส่อยู่แล้วจ้ามันโยงอยู่แล้วมันก็จะโยงว่าหมอลำเอียงอันมาปีเดียวสร้างนั้นสร้างนี้เป็นร้อยลงร้อยล้านสิบาทตัว มันก็สิบาไปจ้ะ เพจที่ว่าหมอลำเทาเขาเข้าข้างสาวพรมันสั่ง พอยบอ แมนจ้า แต่ถ้ามันหลักฐานมาไม่ใช่ความจริงฟ้องมันติดคุกเนี่ยเอาติดคุกอยู่แล้วจ้ะ ตาจ้อยไม่ได้บอกนะว่าตั้งวงหมอลำได้ยินน้องบอกว่าเป็นวงคอนเสิร์ต ใช่ก็เป็นวงคอนเสิร์ตไง